ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออก ให้ชัดเจนแล้วก็ให้ต่อเนื่อง หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราวถึงเราละไม่ได้ดับไม่ได้เราเดินปัญญาเอาไปใช้กับสมมติยังไม่ได้เราก็รู้จักวิธีการเจริญสติ ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียก แล้วก็ ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆอย่าไปเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกอย่าไปบังคับลมหายใจนั่งตามสบายไม่ต้องพนมมือ การหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ กายของเราก็สงบตั้งมั่นขึ้น จิตใจของเราก็สงบตั้งมั่นขึ้น สัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเรา ก็จะชัดเจนเราพยายามรู้พยายามสร้างความรู้ตัวตรงนี้นะตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พอรู้ตัวปุ๊บเราก็รู้ให้ต่อเนื่อง ถ้าความพลั้งเผลอก็เริ่มขึ้นมาใหม่พลั้งเผลอก็เริ่มขึ้นมาใหม่ อย่าไปเกียจคร้านในการเจริญสติจนเป็นอัตโนมัติในการรู้เท่าทัน ถ้าเราสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่อง เราก็จะเห็นการเกิดการดับของวิญญาณในกายของเราเห็นการเกิดการดับของอาการของขันธ์ห้าซึ่งอยู่ในกายของเราซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม เราต้องเจริญสติลงอยู่ที่กายของเรารู้ลมหายใจนี่คือเรียกว่ารู้กาย เรารู้ให้ต่อเนื่องแล้วก็รู้ไม่ทันเราก็เริ่มใหม่รู้ไม่ทันเราก็เริ่มใหม่แต่เวลานี้กำลังสติที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีไม่เพียงพอหรือไม่มีเอาซะเลย ก็เป็นปัญญาที่เกิดจากตัวใจ ไปบงการขึ้นสมองกับขันธ์ห้าไปบงการขึ้นสมองร่วมกันไปหมด จนเป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตาตัวตน ทั้งที่รู้ๆเขาหลงอยู่ในความรู้อยู่ เราต้องมาเจริญสติตัวใหม่เข้าไปอบรมใจแล้วก็ไปควบคุมใจ เข้าไปชี้เหตุชี้ผลตามดูตามรู้ตามเห็นจนใจของเราคลายออกจากขันธ์ห้า แยกรูปแยกนามตามทำความเข้าใจให้ละเอียดทุกเรื่องดับความเกิดของใจละกิเลสออกจากใจกิเลสหยาบกิเลสละเอียดมันมีหมดอยู่ในกายของเรา เว้นแต่ว่าเราจะตามทำความเข้าใจให้รู้เรื่องทุกเรื่องหรือไม่เท่านั้นเอง ส่วนมากก็ไปปล่อยปละละเลยเอาแค่ไปทำบุญ ขอให้ฉันได้ทำบุญก็พออย่าอยู่เพียงแค่นั้น เราจงพยายามรู้ให้ลึก ใจที่ปราศจากกิเลสเป็นยังไงใจที่ไม่เกิดเป็นยังไงใจที่เป็นสมาธิเป็นไง ใจที่ปราศจากความยึดมั่นถือมั่นเป็นอย่างไร กายวิเวกเป็นยังไงใจวิเวกเป็นไงทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรภาษาธรรมภาษาโลกเป็นอย่างไร นิวรณ์ธรรมเป็นเครื่องกลางกั้นใจเป็นยังไงสติพลั้งเผลอเป็นยังไง มีหมดอยู่ในกายของเราคำว่าทิฏฐิความเห็นเป็นยังไงเห็นถูกเป็นยังไงเห็นผิดเป็นยังไง สัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริง เปิดทางให้เป็นยังไง เราต้องทำความเข้าใจศึกษาภาษาธรรมภาษาโลกพระพุทธองค์ท่านก็สอนเรื่องกายของเรานี้แหละสอนเรื่องวิญญาณของเรานี้แหละวิญญาณในกายของเรามีไม่มากเลย มีอยู่ในกายของเราซึ่งเรียกว่าขันธ์ห้านี่แหละที่พากันสวดพากันท่องอยู่ทุกวัน นอกนั้นก็ไปเพิ่มเติมเสริมให้มันเยอะขึ้นไปเท่านั้นเอง เราแจงให้มันได้ใช้ตัวเองให้มันเป็นแก้ไขตัวเราให้มันได้ละความอยากความยินดียินไล่ในหลักธรรมทั้งความอยากทั้งความไม่อยากท่านก็ละหมดเลย แยกรูปแยกนามตามทำความเข้าใจแล้วก็จะเข้าใจในเรื่องกรรม กรรมลิขิตหรือว่าวิบากกรรม ขันธ์ห้านี่ก็เป็นตัวกรรมมาปรุงแต่งใจให้เกิดให้หมุนเป็นวงกลม หลงเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ถ้าเราแยกแยะได้เราก็ ทำความเข้าใจได้ตัวขันธ์ห้าก็ไม่ปรุงแต่งใจของเราใจของเราก็มาดับความเกิดไม่ปรุงแต่งส่งออกไปอีก ให้เป็นการเกิดเฉพาะสติปัญญาแต่ไม่หลงไม่ยึด เป็นแค่เพียงกริยาของสติปัญญาทำหน้าที่ให้ดีที่สุด อะไรที่เป็นบุญเราก็ทำอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์เราก็ไม่ทำ อะไรที่ควรเจริญอะไรที่จะควรละการบริหารกายบริหารใจอบรมกายวาจาใจให้เป็นระเบียบ ให้คลายความหลงให้ได้เสียก่อนเราก็ต้องพยายามนะล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขตัวเราอยู่ตลอดเวลา ยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย อย่าไปเลือกกาลเลือกเวลาอย่าไปคอยให้ตั้งแต่คนโน้นก็ต้องมาให้คนโน้นเขาสอนคนนี้เขาสอนเราเจริญสติเข้าไปสอนใจของเรา อยู่ตลอดเวลานั่นแหละสตินี่แหละครูบาอาจารย์แนวทางนั้นพระพุทธองค์ท่านเอามาเปิดเผยตั้งนานแล้ว ตั้ง 2-3 พันปีแล้ววิธีการดำเนินพวกเราต้องพยายาม สร้างให้มีให้เห็นให้ปรากฏขึ้นที่ใจหมดความสงสัยหมดความลังเลมีตั้งแต่จะเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางกัน แต่เวลานี้ กำลังสติมีน้อยเพียงแค่สร้างกับรักษาการทำให้ต่อเนื่องก็ทั้งยากอยู่ เราก็ต้องพยายามสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปศึกษาทำความเข้าใจต่อนะ